ขนลุกมากๆได้มาเห็นของจริงแล้ว ใช่ กินอะไรครับเนี่ย
กินข้าว
สั่งอะไรมา
สั่งข้าว
จำชื่อไม่ได้กูรู้ <laughs> อะไรเนื้อเนื้อสักอย่างแหละแต่จำชื่อไม่ได้
ข้าวผัดเนื้อแดดเดียว
ข้าวผัดเนื้อแดดเดียว
185อันนี้เป็น ข้าวผัดกุ้ง พริกขี้หนูอะไรสักอย่าง ชอบถ้วยปลาเขาน่ารักดี
ขึ้นได้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปทำบุญข้างในมา ตอนนี้เรากำลังจะ พาทุกคนขึ้นไปข้างบน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเนี้ย ไม่กล้าพูดหรือพูดผิด พระปรางหรือเปล่า ใช่ป่ะทุกคนข้างหลังผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เจดีย์แน่นอนน่าจะเป็นพระปรางหรือเปล่า อ่านสิ ซึ่ง ใหญ่มากทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเขามีอะไร ไป ตามไปดูข้างในทุกคน โอ้ยเหนื่อย กว่าจะขึ้นมาถึง ลงป่ะ
ไม่ลง เกือบลง ถ้าลงแปลว่าสำเร็จ
จริงเหรอ
ถ้าลงอธิษฐานอะไรให้ได้ดังสำเร็จถ้าลงนะ ไม่ลง
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนแยกอีกนะครับ แต่เขาบอกว่า อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์และ ส่วนแยกออกมาอีก ซึ่ง จะมีเจดีย์ล้อมรอบนะผมว่านะ อู้ยคือดู สูง เรามาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ และที่แรกที่เราจะมาคือ ศาลเจ้าแม่ สร้อยดอกหมาก ใช่อยู่หลังวัดเฮ้ยหรือนู่นวะ มันมีสองศาลเจ้านะครับ เรากำลังงงว่าศาลเจ้าไหน แต่อันเนี้ยไม่คุ้น
นี่คืออะไรอ่ะ
ริมน้ำไง แม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ โหย มากนะ
นี่เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาสวาย
ปลาสวาย
ใช่
อย่าขึ้นไปลูกมันเดี๋ยวมันจะตกหัวนั่งข้างล่างก็พอแล้ว อยู่ก็พอมัน
ตอนนี้เรากำลังตามหาศาล นางใช่ธรรมชาติ ดูสิเยอะมากคุณ น้ำมันถ้าจะแรงอะเนี่ยเนอะ
ก็น้ำใสขนาด
น้ำต้องแรงแน่ๆเลยอะ
ขนาดปลายังนั่นเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังตามหาศาล เจ้าแม่สร้อยดอกหมากอยู่นะครับ ยังหาไม่เจอ ไม่ใช่อันนี้หรอกจ่อย อันเดิมมาแหละอันนู้นแหละ อันนู้นแหละ ไม่น่าใช่อันนี้ อันนี้ไม่น่าใช่ เพราะเจ้าแม่อยู่ชั้นสอง องค์จริง อีโคตรน่ากลัว น้ำมันขึ้นลงมาถึงในนี้เนอะ
เออ เมื่อก่อนจะเป็นกำแพงที่เรายืนดูน้ำด้วย
นี่คือศาลเจ้าแม่นางสร้อยดอกหมากนะครับ เราเข้าไปไหว้แล้วเรียบร้อยขอพรแล้วเรียบร้อย ใครสนใจก็ เข้ามาได้ข้างในตามนี้นะจ๊ะ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วนะครับศาลเจ้าแม่นางศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับทำบุญกันนะทำบุญกันนะทุกคนนะ นี่เราอยู่วัดพนัญเชิงนะครับ แล้วก็เข้ามากราบขอพร องค์พระหลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเราจะสองคนจะต้องลากลับจากกรุงอยุธยากลับเข้าเมืองที่กรุงเทพแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีรถมีนัดคืนรถตอนบ่าย 2เดี๋ยวคืนเกินเดี๋ยวเสียเงินเพิ่ม <laughs> เพราะเราเช่ามาแต่เมื่อวานนะ400ไป เอารถไปคืนกันดีกว่า เที่ยวแถวบ้านโจ้ สรุป ตอนนี้กำลังขึ้นรถกลับกรุงเทพนะครับ ก็รถ ออกประมาณ 3:30 ค่ารถไฟอีกคนละ 20 บาท ลงที่หัวลำโพงเลย เพราะว่าคืนนี้เราจะนอนแถวแถว สุขุมวิท คืนนี้จะนอนสุขุมวิท เพราะนั้นลงหัวลำโพงก็น่าจะใกล้กว่า เพราะนั่ง MRT ลง สุขุมวิทเลย เฮ้ย
ทำบุญทั้งวันเลย
ใช่ทั้งบุญคือเราทำบุญกันตั้งแต่เช้าเนอะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวาน 7-8 โมงเช้าวันนี้คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดไปกับการทำบุญ ซึ่งเราอีกนานกว่าคนเราจะเข้าวัดอีกรอบ <laughs> เข้าให้คุ้มไปเลย <laughs> เข้าวัดให้คุ้มไปเลย ให้เอียนไปเลย ไม่แน่ใจว่าไหว้ครบ9วัดหรือเปล่านะ แต่ก็คือเยอะหลายวัดอะนะ วัดสุดท้ายก็เป็นวัดพนัญเชิง ซึ่งก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อโตนิดหน่อยกรุบกริบ แล้วก็ไปไหว้ขอพรนางสร้อยดอกหมากแล้วเรียบร้อยอย่างที่ตั้งใจ ก็คือ destination ในทริปนี้ที่ตั้งใจว่าจะไปทั้งหมดนะ ครบถ้วนสมบูรณ์ complete เอาล่ะ เดี๋ยวเรารอรถกันดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันครั้งต่อไปในเที่ยวแถวบ้านพักร้อน EP หน้า อีกเมื่อไหร่รู้ ก็ไม่รู้นะ บาย เข้าไปลึกๆ แล้วหมุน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  <laughs> มึงอายทำไมอ่ะ